ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬาวันนี้ผมมาทำการเฉลยนะครับข้อสอบของพื้นฐานวิศวะตัว 43 นะครับข้อ 20 เขาบอก S1 S2 S3 เป็นสวิตช์ดังรูปนะครับแล้วก็ให้กราฟมานะครับ สังเกตเห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยแบ่งเป็นช่วงๆนะครับ ช่วงที่1นะครับช่วงที่2ช่วงที่3สวิตช์ปิดเปิดไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเราดู choice เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ว่ามันแบ่งออกเป็น 3 ช่วงนะครับก็คือช่วงที่1เนี่ยเราสามารถตัด choice ได้ว่าถ้าสมมุติวันไหนมันผิดเนี่ยก็ตัดได้เลยนะครับกับช่วงที่สุดท้ายนะครับ ช่วงสุดท้ายผมขอใช้เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับก็คือช่วงนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ไม่มีอันนี้ก็คือ 12 นะครับ เราก็ค่อยๆดูกันทีละช่วงนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีดีกว่าผมใช้สีผิดนะครับโอเค ช่วงที่0ถึง T1 นะครับ ก็เขาบอกว่า ปิดสวิตช์ S1 S2 นะครับก็คือปิดอันนี้ S3 เอ้ย S1 S3 S2 เปิดไว้นะครับ ก็ กฎของโอห์มครับ V เท่ากับ I I รวมนะครับ R ก็คือ 50 ขนาดนะครับ ก็ I รวมนะครับก็คือ 12 ส่วน 50 นะครับ เพราะฉะนั้น I ที่แบ่งลงนี้มันต้องแบ่งเท่ากันก็ เอา I รวมมาหาร 2 ก็เป็น 12 ส่วน 100 นะครับ คูณกับ 100 นะครับ ตอนนั้นตัดตรงนี้ V ช่วงแรกนะครับ ก็คือ 12 โวลต์นะครับ V ช่วงแรกนะครับ นี่นะครับ โอเค choice นี้ไม่ใช่ตัดทิ้งนะครับ พิจารณาช่วง 3 นะครับ ช่วง 3 ช่วง 3 เนี่ยก็คือสวิตช์ของ S1 เนี่ยเปิดนะครับ S2 S3 ปิดนะครับ ก็คือ S1 เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าตาของตัววงจรเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ S2 S3 เปิดนะครับ ก็ S2 S3 เปิดใช่ไหมกระแสก็มันก็จะไหลอย่างนี้นะครับ ไหลผ่านนี้นะครับ นี่นี่นะครับ นี่นะครับ ก็คือมันจะไหล ตัวเนี้ย3ตัวเนี้ยมันจะรวมกันวงจรแบบอนุกรมนะครับอนุกรมก็คือตัวของ300 โอห์มนะครับ ก็ apply กฎของโอห์มครับก็คือ 300 นะครับ 300 นะครับ เท่ากับ IR นะครับ I ก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ 12 เท่ากับ 300 ส่วน I นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 12 เท่ากับ 300 I เออ พูดผิด ก็คือ I เท่ากับ 12 ส่วน 300 นะครับ ทีนี้เนี่ยมันคือกระแสรวมที่ไหลผ่านตรงนี้นะครับ เราก็แค่มาคำนวณของ กฎของโอห์มนะครับ ก็คือ V0 เนี่ยก็คือกระแสที่ไหลรวมใช่ไหมกระแสที่ไหลรวมนะครับ กระแสที่ไหลรวมคูณกับตัวของ ความต้านทานนะก็คือหารกันได้ 4 นะครับ ก็ดึกแล้วนะผมก็อาจจะพูดมึนๆนิดนึงนะขออภัยนะว่ามืดจะง่วงนอนนะครับ สังเกตเห็นนะว่า T3 ตัวสุดท้ายเนี่ยมันต้องเท่ากับ 4 นะครับหรือช่วง T2 T3 เนี่ยต้องเป็น 4 เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ผิดนะครับ อันนี้ผิดนะครับ ก็ตอบ choice ข้อที่ 2 ครับผม ก็ถ้าสงสัยข้อนี้นะก็ติดต่อสอบถามผมได้ใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะเพื่อ ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ไปให้ทุกคนที่สอบTPAT 3ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ